ไอ้มดมันจะลงนะ
โดดเลย
ไอ้มดมันจะลงนะ
กระโดด
ทำไม
กระโดด กระโดด
ไอ้แคทมันจะลงใช่ไหม
เร็ว
ถือกล้องเลย ถือกล้อง
จะไปหาเลยน้ำมัน
เร็วเร็วเร็ว
อย่า
ยีบเต็มเลย เฮ้ยถีบดื้อ
เขาสะผู้น่ารัก
ๆแม่
ตูม
ซาหนี
ไอ้มดมันจะลง
เฮ้ย
เบียงโจ้ฮะไอ้เบียงโจ้เหรอ
เอ้ยอยู่ไหน
เมนนะ
โอ้
เมนนะหิงไอ้หิง
เออ
ฮะ
เบียงโจ้เหรอ
เหนื่อย
เออ
ตู
ตุ้ม
ม
จับกระโดด
ระเบิดนิวเคลียร์
เออ
หิงตัวข้างนอกไอ้ตัวข้างนอกเลื่อน
ตัวข้างนอก
เลื่อน
ยืน
ตัวข้างนอกซ้ำเลย
เลื่อน
เอ้ยยืนไม่ตรงแล้ว
เน่
ตัวข้างนอก
เลื่อนเลื่อน
เดิน
นี่ห่วงยาง
ไอ้หิง
ยิง
อะ
ตัวข้างนอก
ตัวข้างนอกนะ
เป็นไร
ตัวข้างนอกหนู
ก็ตก
ตี
เอาโทรศัพท์ไปนี่
เลื่อนเลื่อนเนาะ
ไม่มีคือเปลี่ยน
ตี
อืมในรถแหละ
ไอ้จรานเวียนะ
ลื่นว่ะ
เลื่อนเลื่อน
เออ ตัวข้างนอกหนู
ไปเลยนี่
อืม
ลื่นลื่นลื่น
เปรี้ยวอ่ะ
เองจะเล่นโดด
ลื่น
น้ำเช้า
เลย
ลื่นลื่น
ให้เปลี่ยนกางเกงนะ เป็นหยัง
เปลี่ยนให้หยังงามแล้ว เอา
อย่าเฝ้า โดดลงเลย
ลื่น
อุ่น
เย็นอุ่น
ไปเยี่ยวป่ะ
เงี้ยนะ
นี่พาไปเยี่ยว
เงี้ยนะ
เร็วมา
อ่ะ
เอาครับด้วย
บักอ้วนมันเมาแล้วจะมันยืนมาตรงแล้ว
อืมท่านเสียฮะเสมออยากเล่นน้ำอีก
หนึ่งคนตัวนี้
มาเก็บโทรศัพท์ไว้ ไม่สบาย
ขายอยู่นี้
โอ้ปวดแขนแห้ง
ว่า
น่าดูรอยหน่อยสิ
โอ้โหมันห้อยอยู่หมองไหน
มันจะปวดอีหลีถ้ายาพวกนี้มันปวด
มันมันปวด
นี่ของพี่ตรงนี้
ฮะ
เขาให้เอาอันน้ำอุ่นหรือน้ำ
เห็นไหม
เขียวว่าเจ็บอยู่
กูขี้กูขี้รักษาทาง
เนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ยเจ็บ
ว่าแมน
ถ้าทุบเด้
ไม่
ป้าดินไหนหินไหน
ไอ้เคยเนี่ยลื่น
ดึงดึงดึง
เฮงเขาสวนต้องไปอาบน้ำแล้วนะนะ
ติงดิ้งดิงติงดิ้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 ง
เปล่าเปล่า
ติงดิ้งดิ้งติงดิ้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 ง ดิ่ง
โอ้ยเด็กกะละมังเข้ามาแล้ว
ติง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 
อ้าวอ้าว
จับมือไปเดินตัวข้างหน้าไอ้จับมือไปเดิน
ว้ายังมีดาว
บิดบิดทางนู้นนะ ไปเดินทางไอ้หิง
ยิงอะไร
ตัวนูนะนู
เป็นอะไร ยิง
โตเลย
มึงปาดฟ้าแฝดเนาะ
ไอ้หิง ไอ้หิงโตโตเลย
โซ่
ไป
ไป
เฮ้ยเขาอีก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำไปเลยอยากเล่นน้ำเขา
เอาจับไปเลยแล้วเนี่ย
ซ้ำไปเลยอยากเล่นน้ำเขา
จับจือจับได้เลย
เอ้ยคือเงียบ
เจ้าของเป็นไรอ่ะ
ให้ดู
บ่แม่นเงียวแตกหรอกติ
ลูกคิดว่าเขาจะขึ้นมาคืน
ว่ายน้ำว่าเป็น
เอาเปลี่ยนชุดเลยเนาะถอดเสียกันเลยนะ
เฮ้ยอย่าถ่ายโนมันอย่าถ่ายโนมันอย่าถ่ายโนมัน
อ้าว ปิดน้องไหม
เออปิดโนไม่
ไม่ต้องมาโยนหรอกกูลงแน่นอนไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมาลง
ไม่โยนหรอก
บ่เปลี่ยนกางเกงเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเออของออกก่อนของสำคัญหน่อยของสำคัญ
ไม่ไม่ต้องมาจับ ไม่เล่น
นี่ไปที่นี่
มีแต่ไม้รอยยิ้มเหมือนอยู่เนี่ย
เออแค่ นั่งเราเพียบอะ
ลงได้ขึ้นมาได้
ลงไงกันว่าได
มันทางขึ้นบนนี่ล่ะ
แดน แดนลงมาแดน
มาเดี๋ยวพาลง
เฮ้ยจะกด
ลงดีๆเลยลงเลยอะ
สี่คนนะเอาสับเปลือลงไม่ได้นะโอ้ยตาย
ถ้าเราปล่อยแล้วยังมีการมาจับเราอีกลูกนี้มันปล่อยลงเอง
เข้าไปเลย เข้าไปเลยข้างในวะ
ว้า
อู้จับเลย
เชื่อไปหมดเลย
เอานี่ไม่ลงเลยนี่ แคท
ไป ยังบ่พอ ไปเคลื่อนมือลงแล้วเร็ว
บอกแล้วจะพามาเล่น
แล้วเจะของอ่ะคือบอยอง
ความเจ๋จ้าเนี่ยลงมาอย่างนะวะ
โอ้ยยาเจ็บแขนอยู่
คนละคนละขานี่นี่มันเลย
เฮ้เพื่อนเพื่อนลง
กำ
อาหิง
เดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเองพากันทุกไปนี่ขานี่
ฮะ เออยังไงยังซับซับเกยาเลยวะยาเลยทิมแล้วเลยนะ
บอเดี๋ยวลงเองดอก
โอ้โหเขาจะอยู่เขาลงน้ำวะ
อ๋อลงเองปีได้ฮีโร่
เออเจะบ่าวอยากลงหรือเปล่าวะ
เจ้าบ่าวลงเจ้าสาวก็ต้องลงอ่ะ
เออมีห่วงยางอยู่
เห็ดนาซีแล้ว
เอาไอ้แคทไหนตอนแรกทำท่าว่าจะลงล่ะ เอาเลยมดมดเอาเลยมดเอาเลยเอา เอาเลยเอาเลย เอาเลย เออ เอาเลย เอาเลยมดมดเอาเลยหิงจูจับอะหิงหิงจับขาหิง
ว่าทำบาปแก
เอาเลย
เอาอันโจมโจมมึงนี่มันแหม
จม
อุ้มเลยมดอุ้ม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 
สลอมันรู้ตัวแล้วจะ
กลับไปก่อนหนึ่งจุดห้า
รีวิวป้ายแดง
เฮ้ย ไฟมันทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมวะ
เออ เนี่ยเหมือน LED หลังรถพี่เหี่ยวเลย
เออ
หน้าเดียวกันกับปาเจโร่
เออ ไฟเลี้ยวสวยดีว่ะ
ไฟเลี้ยววิ่งหรือเปล่า
ไม่
ใช่ไหม
ไฟเลี้ยวอยู่นี่
เฮ้อที่เวลา อ๋อ อยู่ตรงนี้เนื้อแต่อยู่ตรงนี้
อันนี้บาร์เฉยๆ ไม่ อันนี้บาร์
เอาแล้ว ไอ้ข้างล่างไฟอะไร
ไหน อันเนี้ยไฟหน้า อันนี้บาร์เฉยๆอืมเกือบแล้ว
สา
เกือบแล้วอู้เนี่ยเป๋เลย
เจ๊จ๋าโดนแล้ว
บอคนอุ้ยเดียวจะเฝ้ามันเจ็บพี่ลีเด้คนเลนสิเลนนะว่าไปเอาเด้มาเอาคนเลน
เจ๊จ๋าโดนแล้วครับ เจ๊จ๋า
บ่กระตือข้อมคืนสิยันคือคัดคืนว่านี่บ่
ดูไอ้ตัวนี้ มันจะดีใจก่อนแล้ว
เกอร์ซอยแมกเกอร์
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เจ็บเด้อเจ็บเด้อ
ซับกันเลยไหม
เอา
เย็น
หนึ่งสอง
เย็นยังมายัง
สาม เฮ้ยลงไปลงไปจับมันลง
จับมันลงไปจับมัน
เจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ โอ้ยดึงคนละเอาห่วงยางให้แน่ไปแล้วเถอะคุณหมอ
หายตอนไหนเกม
จากนี่เลยไปนู่นเลย
ในที่สุด
ในที่สุดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ นี่ครับต่อไปรายต่อไป
ตีเจ็บแขนแหม
เฮ้ยไหนโทรศัพท์น้องแคทล่ะ ไม่ใช่มันไปด้วยบ่
พ่อพี่มอดระวัง ระวังเก็บน้ำเล่นน้ำอีก
ซ้ำนี่
จ้า
เกือบขึ้นมาโอ๊ย
ตรงนี้มันขึ้นมาได้
เอาเด็กหน่อยมันยังขึ้นได้ไหมโอ้ยมันคือโป๊แต่วะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาให้ไปมาได้
หนึ่ง
เอาอย่าดัน
ในที่สุด ในที่สุดน้องแคทก็โดนไปแล้วครับ
ทำไมมันร้อนนะแล้วมันไม่ร้อน
เออว่ะเลกว่ะ
ไม่แดงมาถีบหน้า
โอ้มเปิดแก๊ส
บอจับมันเหม็นอยู่
จะได้มากินมาก่อนแต่เก่า
ต้องเอาไป return ใหม่
ซัมซุงที่ใช้อยู่ขนาดไปไทย ไปไทยผีไปไทยหนาเตาอย่างเงี้ยตั้งสิบนาทีมันยังไม่ร้อนอะ
อืม
ขนาดคนเรายังร้อน
อันนี้ตัดเอาตัดเอาตัดเอาเลย
นาทีมันยัง
ไอเกมยังถ่ายเมื่อกี้ยังไม่ได้เลยช็อตเด็ด ตัดตัดใช่ไหม
มานี่เลยมันตกมันอีกไหนนะสี่หมื่น
ดู เออ โอ้ย กระถางปูนนี่ เกตเดียว เออ มันตั้งลำก่อน ดูนะ
พี่แม็กออกเด้อ
ตีละกลางขวมใส่หัวสู้ได้อสู้
สามสองหนึ่งไปโอ้
เอาถ่วงหลังด้วย เวลาเวลาพอมันลงไปแล้วก็รีบเถิบมาข้างหลัง มันจะได้ไม่จม เอาไป ไป เอาเกมเกมนั้นดังเอาเถิบหลังเถิบหลัง เอาจะเถิบหลังเดี๋ยวไอ้เกมจะดันเถิบหลังอีกเถิบหลังอีก
เขียถอยหลังเขียถอยหลัง
เฮ้ย <laughs> มัน
โยกอะโอ้โอ้กำลังปีนเลย พี่แม็กเอาเอาเอา
ในที่สุดก็เปียกจ๋าระวังจ๋า
โทรศัพท์ใครดีไหลถอดจะโดนแล้ว เหยียบขาดเมตอนดึงอยู่นั่นน่ะ
อะไรขาด
เหลืออีกเส้นเดียวหนึ่งขาด
อะไรขาด
กำไรเสียง
ขาดยัง ถอดออกยัง
เดียวถอดออกแล้ว
โอเคครับ ไปแล้ว ภารกิจเราเรียบร้อยแล้วน้องแคทตกน้ำแล้ว นี่ครับ เปียก เปียกจอย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย